บรู๊คลินน้องชายของบีน่าค่ะ ด่วนส่งกำลังใจให้บรู๊คลินประสบอุบัติเหตุค่ะ ชีวิตรักที่สมบูรณ์ของนานาไรบีน่าหนึ่งสาวในแก๊งนางฟ้าที่มีสามีสุด perfect และลูกที่น่ารัก เป็นอีกหนึ่งสาวแก๊งนางฟ้าเลยแหละค่ะที่ชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวดีมากๆสำหรับสาวนานาไรบีน่าหวานใจของหนุ่มเวไทเทเนียม หรือว่าปริญญา อินทชัยแรปเปอร์ลูกครึ่งไทยอเมริกัน โดยทั้งสองได้มีลูกฝาแฝดชายหญิงด้วยกันนั่นก็คือน้องบีน่าและน้องบรู๊คลินนั่นเองค่ะทางด้านของนานาไลบีน่านั้น แม้ว่าปีนี้อายุวัย 36 ปีแล้วแต่ยังคงความสวยเป๊ะสมกับเป็นหนึ่งในแก๊งนางฟ้าไม่เปลี่ยนค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของสาวนานา นอกจากจะมีเพื่อนเกิด อย่างสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณโผล่มาเซอร์ไพรส์ที่สนามบินโดยเค้กก้อนโตแล้ว เธอยังเดินทางกลับมาจากทริปเที่ยวที่อังกฤษแล้วเรื่องสุดประทับใจ ระหว่างสาวนานาไรบีน่ากับสามีเว ในช่วงที่ทั้งสองรวมถึงลูกแฝดอย่างน้องบีน่าและน้องบรู๊คลิน สร้างความประทับใจมากๆเช่นเดียวกันล่ะค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนได้เห็นครอบครัวนี้ก็ต้องทราบเลยแหละค่ะว่า เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นจริงๆ ลูกทั้งสองคนอย่างลูกชายยิ่งโตก็ยิ่งหล่อทวีคูณเลยแหละค่ะ เท่ได้ใจได้ DNA ของคุณพ่อคุณแม่มาแบบเต็มๆ น้องบรู๊คลิน ลูกชายนานาไรบีน่าและเวไทเทเนียมที่ล่าสุดนี้ ชื่นชอบการตัดทรงผมนี้ไปซะแล้วล่ะค่ะ จะหล่อขนาดไหนทรงผมจะเท่ขนาดไหน ลองมาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าใครได้เห็นเนี่ย สาวๆเป็นจะต้องกรี๊ดเชียวค่ะ แต่เอ๊ะ น้องยังเด็กอยู่ รอโตก่อนสาวน่าจะติดตึมแน่นอน แฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ผ่านอินสตาแกรมกันแบบรัวๆค่ะ เพราะว่าคุณแม่นานาเขาลงภาพลูกชายอยู่บ่อยครั้ง ต่างพากันหลงใหลในความหล่อและทรงผมสุดเฟี้ยวของน้องค่ะ ล่าสุดนี้น้องบรู๊คลินต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยละค่ะ สาเหตุคุณแม่นานาได้โพสต์บอกว่าเป็นเพราะความซน ข้อความนี้บอกว่าความซนเป็นเหตุครับผมได้มา 5 เข็ม ขอบคุณหมอแบงค์โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย ที่เย็บแผลให้บรู๊คลินอย่างดีเลยครับ ขอบคุณกองเชียร์พี่ๆพยาบาลทุกคนด้วยนะครับ ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้คนเก่งของเรานั้นหายไวๆด้วยนะคะ